สวัสดีครับ Yaris สปอร์ตสีแดง minor change ปัจจุบัน 2020 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟหน้า LED ตัวสปอร์ตสีแดง ล้อแม็กดำปัดเงา กระจกมองหลัง สีดำ เบาะหนังสีดำด้ายฟ้า พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ซ้ายขวากุญแจรีโมท จอ DVD touch screen กล้องหลังไมล์ 15,020 โล สวยเร้าใจ ถูกกว่าป้ายแดง 200,000 กว่าบาท ออกห้างอกแสน XXX นะครับ เรามาขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รับโปรแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถ 3 บาท ผ่อน 8,000 84 เดือน สวยเบาะหนัง สะอาด รองท็อป 1.2 สปอร์ต สวยงาม 469,000 บาท ออกรถ 3 บาท ผ่อน 84 เดือน 8,000 บาท รับประกัน 3 ปี สบาย สวยงาม ถูกแพงแดงไว้ก่อน มือหนึ่งออกห้าง ไฟหน้า LED สีแดงสวย สเกิร์ต สีดำ ตัดกับสีแดงสวยงามยางรอ Yaris 2020 minor change ปัจจุบันฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ